สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม แต่วันนี้เรามาขอ หวยนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้แม่นางชิวนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ทางแอดมินก็เดินทางมานะท่านผู้ชม มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ของแอดมินเองนะท่านผู้ชมเนาะก็ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ เจ้าแม่เจ้าพ่อที่อยู่ บนต้นไม้ตรงนี้นะ วันนี้ลูกก็เดินทางมาขอโชคขอลาภกับพวกท่าน ก็ขอให้ข้าพเจ้ามองเห็นตัวเลขอย่างชัดเจน วันนี้เดินทางมาไกลมากๆเลยนะ นะท่านทั้งหลาย ก็วันนี้ก็มาขอตัวเลขนะท่าน ก็ขอให้มองเห็นตัวเลขสองตัวตรงๆชัดๆนะครับ ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็แดดจัดมากๆเลยนะท่านผู้ชม ถ้าทางแอดมินเองก็มองไม่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ในหน้าโทรศัพท์นี่มองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชม ก็ส่องตัวเลขไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ มองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมเพราะแดดมัน มันจ้ามากท่านผู้ชมแล้วก็ ในโทรศัพท์ก็มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว ก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะก็ส่องไปด้วยกัน ทางแอดมินเองก็มองไม่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า แสงมันจ้ามากเลยท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เราจะมองเห็นหรือไม่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืม มาส่องมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เหมือนเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยตรงที่ทางแอดมินจับอยู่ มองเห็นเหมือนเลขแปดนะท่านผู้ชม ใช่หรือไม่ท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะแดดมันจ้ามากเลยทุ ทางแอดมินเองก็มองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมในโทรศัพท์เนาะ มองไม่เห็นจริงๆนะท่านผู้ชมก็ลองส่องไปด้วยกันส่องตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นก็จะเป็นเลขห้านะท่านผู้ชม ตรงนี้เลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ มองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะแดดมันจ้าจริงๆ ตรงนี้มองเห็นเป็นเลขห้าแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้มองเห็นเหมือนเลขแปดท่านผู้ชมเนาะ ที่มองเห็นก็เป็นจะเป็นห้าแปดนะท่านผู้ชมหรือแปดห้านะท่านผู้ชมเนาะที่ตัวทาง แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามองอีกทีก็จะเหมือนเลขสามท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นเลขห้า สามหรือห้าแปดนะท่านผู้ชมที่ทางแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เพราะแอดมินก็มองไม่เห็นมือตัวเองเลยนะเพราะแดดมันจ้าแล้วก็จัดมากๆเลยนะท่านผู้ชมก็มองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่มองเห็นตัวเลขก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกทางแอดมินด้วยนะครับว่าเห็นเลขตัวไหนเนาะเพราะว่าตอนเวลานี้ก็ทางแอดมินก็มองไม่เห็นเพราะโทรศัพท์ มันจะสว่างมากนะท่านผู้ชมแล้วก็แดดจัดจ้านมากเลยก็เลยมองไม่เห็นนะท่านผู้ชมแต่สำหรับทางแอดมินก็จะมองเห็นตัวเลขเป็นเลขห้าเลขสามเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกว่าบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย